อ้าว สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะกำลังจะทำ เอ่อกะทิ ฟักทองแกงบวชนะคะธนพรก็เท กะทิไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการให้เอาน้ำตาลใส่ไปน้ำตาลนี่ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะอร่อยหอมๆด้วยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวก็ทำมาจากเจ้าเขาเรียกว่าเอ่อ ช่อของมะพร้าวเนาะเขาก็จะเอากับ นั่นไปลองใช่ไหมไปลองไว้แล้วก็เอามาเคี่ยวอีกทีกว่าจะได้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็อุตสาหะพอสมควรนะคะในระหว่างตอนนี้ก็คนไว้นะคะ คนไว้อย่าให้น้ำตาลไหม้นะคะ คนเอาไว้เรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลกับกะทินี่เข้ากันได้ใช่ไหม อันนี้ คนไปก่อนเรื่อยๆนะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลติดนะคะ ถ้าน้ำตาลติดมันก็จะมีกลิ่นไหม้จะไม่หอมนะคะ จะไม่รับน่ารับประทานนะคะ ปล่อยพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมครับเวลาเดือดแล้วเนี่ย ถ้าจะให้มันอีกนิดหนึ่งนะคะ จะใส่ เกลือไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อ ความนัวมันๆนะคะ แต่ แล้วแต่คนชอบนะคะ แม้แต่แต่ธนพรนี่ก็คือจะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพื่อตัดหวานมากนะบางทีก็จะหวานมากไปนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้ก็พยายามคนไว้เห็นไหมพอคนใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวชิมแป๊บหนึ่งน่าจะหวานนะคะเพราะ นะคะ เมื่อตรงนี้มาปุ๊บ อ่าเห็นไหมคะฟักทองมาแล้วเหลืองอลามเจนะ การปอกฟักทองก็อย่าให้สีเปลือกเขาออกหมดนะคะ ตรงนี้แหละคือคือแนวอร่อยนะคะก็ค่อยๆใส่ไปแช่ฟักทองก็เหมือนเดิมค่ะต้องแช่ด้วยน้ำปูนใสนะคะจะเขาเรียกว่าจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ รอจนกว่าจะเดือดนะคะ พยายามอย่าไปคนนะคะ เพราะว่าจะทำให้แตกนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อเขาจะได้เข้าเนื้อกับของฟักทองเนาะ เห็นไหมคะกำลังเหลืองเหลืองเห็นไหมจะหอมค่ะกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวเด้ กะทิก็หาส่วนมากบางท่านก็จะเป็นกะทิกะทิที่ว่าเอาไปขูดก็ได้นะคะ แต่ธนพรถนัดกะทิกล่องนะคะอ่าเพราะว่าตรงนั้นไม่มีนะที่ขูดนะคะ เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะกะทินะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ระหว่างการรอนะคะ รอรอฟักทองแกงบวชฟักทองอันนี้ก็ กำลังหั่นหมูนะคะ หมูสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็คือสูตรของธนพรก็สูตรไผ่สูตรไผ่นะคะ ก็คือหมูนึ่งมะนาวนะคะ เห็นไหมคะ ซอยสวยๆก็ได้นะคะ หมูนิ่มนะคะ ไม่ไม่ไม่แข็งไม่เหนียวด้วยนะคะส่วนมากก็อย่างนี้ก็จะทานอร่อยก็คือเป็นหมูติดมันหน่อยเนาะ เอาละค่ะ อันนี้ก็ของ หมูนึ่งมะนาวนะคะ จะมีน้ำจิ้มใช่ไหมน้ำจิ้มก็จะทำด้วยเอ่อแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่ไหมน้ำจิ้มนี่ก็จะส่วนมากถ้าจะหอมก็คือจะใส่รากผักชีนะใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแต่อย่าเอาน้ำปลานี่ให้ใส่ทีหลังไว้สำหรับล้างครกนะคะอย่าไปใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเค็มนะคะมีน้ำปลามะนาวสูตรไผ่ก็สูตรไผ่นะคะพร้อมกับเออนี่ค่ะคะน้าลวกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะมาตรงนี้ค่ะ แกงบวชเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นไหม ฟักทองจะเป็นตัวนะคะจะออกนอกรุ่มเขาเรียกกรอบนอก นุ่มในนะคะนุ่มนุ่มนุ่ม ว้าวหวานค่ะหวานมันฉันรักเธอเลยนะ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะเดือดเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็ปิดแก๊สด้วยนะคะเพราะว่าฟักทองจะ หอมอร่อยนะคะเห็นไหมคะ หอมหอมกลิ่นนี่ ฟักทองเหลืองค่ะฟักทองนี้เหลืองมากนะ อ่าอันนี้เห็นไหมคะสวยไหมหอมหอมกลิ่นเอ่อลอยจากตรงนี้มานะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นเรียบร้อยนะคะหมูนึ่งมะนาวกับฟักทองแกงบวชนะคะฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับธนพรเรื่องเล่านะคะจะได้ติดตามกันได้แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนพี่น้องได้ชมกันนะคะเอาละค่ะขอซ้ำนี่ก่อนนะขอไปทานหมูนึ่งมะนาวกับฟักทองแกงบวชก่อนนะคะท่านใดว่างๆแวะเวียนมาเห็นก็ทานกันได้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจกับธนพรเรื่องเล่า thank you very much ค่ะ